สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำร้านหน่อยครับ
ครับร้านโทคุโอแพนนะครับ อยู่
ครับ
จตุจักรตรง ประตู2ครับผม
ครับเบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์ 063 ครับ 209 8296 ครับผม
ครับวันนี้เดี๋ยวพาชมหน่อยนะครับว่ามีต้นไหน สวยๆและราคาเป็นยังไงนะครับ นี่อะไรครับ
อันนี้เป็น Philodendron Spiritus Sancti ครับ
ครับ
เป็นไม้ philo ตัวหนึ่งที่ว่า top five ของตอนที่ว่าราคา peak
โอ้ top five เลยนะ ครับราคาเป็นยังไงครับ
อันนี้อยู่ที่ราคา 14,000 ครับ เป็นไม้ top cut
14,000 บาทครับผม อาจจะไม่ได้พูดถึงความด่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นไม้เขียวที่แบบโตช้า
ไม้เขียว โตช้า ก็เป็น rare item ครับแล้วก็
อันนี้เป็นพาเลโซด่างครับ
พาไลโซด่างนะครับโอ้โห
เป็นตัวด่างขาว
อ๋อนี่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 ครับนี่ครับ จะไม่เหมือน สายทั่วไปที่ออกเป็นเขียวอ่อนเขียวแก่อะไรเงี้ยนะครับ จะมีความด่างขาวนะครับ นี่นะครับพาไลโซด่างขาวนะครับ ต้นนี้เปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ถ้าสนใจเดี๋ยวติดต่อทางเบอร์ได้เลยครับ
คุยกันนะครับใครชอบนี่รูปต้นแม่เหรอครับ
ได้ ใช่ครับ อันนี้เป็นต้นแม่ของต้นนี้เลยอันนี้แบบ
โอ้โห
half มาเลย
มัน half ด้วยครับผม
เป็นตัวด่างขาวครับอัลโบ
เป็น albo นะครับเขาเรียกว่า
พาราส
พาไลโซ albo ด่างขาว
ครับผม ครับ
นะครับโอเคอันนี้ไม่ได้เปิดราคาใช่ไหมครับ
ครับผมก็สนใจก็ทักมาได้
ครับ สนใจก็โทรทักคุยกันได้เลยนะครับ โอเคครับผม
Adansonii Giant Aurea ครับผม
สวย ในต้นหนึ่งนี่มีด่าง half ให้เห็นหลายใบเลย
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ half form
เดี๋ยวผมซูมใกล้
แล้วก็ยอดมาก็มีสเตียด้วย
ๆมีด่างสเตียด้วยมีด่าง half สวยมากเลยครับต้นนี้เปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นแบบวางข้อขึ้นยอดนี้อยู่ที่ 2,500 ครับ
2,500 บาทนะครับเอื้อมได้นะครับ
แล้วก็มีแบบวางข้อด้วยครับ
นี่เป็นวางข้อนะครับ
วางข้อก็ 450 ครับ
450นะครับโหสวยสวยสวยเลย
ลองเลือกดูได้ครับ
สวยหลายใบเลยนะครับ เป็นไม้วางข้อนะครับ อันนี้ก้านกุ้งนะครับก้ามกุ้ง
มีแบบวางข้อครับ
ก้ามกุ้งวางข้อนะครับ
หนึ่งใบหนึ่งหลอดครับ
1ใบ1หลอดเท่าไหร่ครับ
อย่างนี้อยู่ที่500ครับ
500 บาทนะครับเอื้อมถึงแล้วนะครับ
ก็มีเริ่มต้นตั้งแต่300ถึง500ครับแล้วแต่ลายแล้วแต่ไซส์
เริ่มต้นตั้งแต่300ถึง500นะครับตรงนี้นี่ครับ แล้วแต่ความงามและความด่างนะครับ
ก็จะมี
โอ้นี่
แบบไซส์นี้อยู่2,900ครับ
ฟอร์มกอป่ะครับ
ไม้
2,900 บาท
7 ใบนะครับ
7ใบนะครับ
แล้วก็จะมีเป็นไม้ยอด
สวยเด็ดทุกใบเลยนะครับ
สอบถามได้นะครับเข้าดูก่อน แล้วก็มีเป็นแบบไม้ยอด
นี่นะครับนี่ไม้ยอดนี่ครับไม้ยอด
อันนี้ก็ใบใหม่ก็เปิดมาด่างเลย
นี่ยังอ่อนอยู่นะครับแต่เห็นด่างชัดเจน
ใช่ครับ อันนี้ก็อยู่ที่1,400ครับ
1,400 บาทนะครับ ใครชอบสไตล์นี้นะครับก้ามกุ้งนะครับ
แล้วก็มีเป็นไม้ฟอร์ม
โอ้นี่ดูต้นนี้ดีกว่า โอ้โหนี่เดี๋ยวผมถอยซูมให้ดูขนาด นี่เป็นไงครับสวยมาก
นี่เป็นไม้ฟอร์ม12ใบครับ
12 ใบนะครับ สวยมากเลยนะครับเปิดราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่ใบละ500ครับ
ใบละ500นะครับ สามารถจะเอาไปพัฒนาต่อได้เลยนะครับ
อันนี้เชื้อดีแบบด่างทุกใบเลยครับ
ครับดูความเสถียรนะ
ไม่หลุดเผือกไม่หลุดเขียวเลย
ด่างยันก้านยันโคนเลยนะครับ สวยหลายใบมากเลยครับแล้วก็สีเนี่ยสะอาด สวยครับสวยครับ โอเคนี่นะครับไซส์ใหญ่นะครับดูเทียบกับพ่อค้าได้เลยนะครับ
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่เลยเป็น lobster form เลยครับ
โอ้ ใบ กว่าจะใหญ่ขนาดนี้นานไหมครับเนี่ย
ก็เป็นปีอยู่
เป็นปีนะครับ
แต่ก็คือได้ไม้ยอดมาที่แบบมันใหญ่อยู่แล้วก็เลย เลี้ยงต่อแล้วก็ตัดยอดมาอีกทีนึงก็เลยใหญ่ได้ไซส์
ดูนะครับนี่คือไม้ยอดที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ ต้นนี้เปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ขายอยู่ 3,000 ครับ
3,000 บาทนะครับเทียบกับเวลาและการเลี้ยงดูก็ไม่แพงนะครับ สวยด้วยดูเอาเลยนะครับ ไทคอนต้นใหญ่มากเลยนะครับ ใบฟอร์มสวย เกือบทุกใบเลยนะครับ ไทคอนฟอร์มนี้เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ 6,500 ครับ
6,500 บาทนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต้องมีหมื่นขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ความด่างแบบนี้ก็หาชมได้ยากมากนะครับ สวยงามมากนะครับ ราคาก็ลงมาให้ถึงกันแล้วนะครับ มอนสเตล่าไทคอนด่างนะครับ ฟอร์มใหญ่มากเลยนะครับ และนี่คือบรรยากาศของในร้านนะครับก็มีอีกหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ใครชื่นชอบก็ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ที่ต้นคลิปเลยนะครับ กล้วยด่างก็มีนะครับ กล้วยด่างนั้นกล้วยด่างอะไรครับ
เป็นกล้วยปลาปัวครับ
กล้วยด่างปลาปัวนะครับด่างเหลืองนะครับต้นเท่าไหร่ครับ
600
600 บาทนะครับกล้วยด่างปลาปัว ความสวยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ก็มี
ชมบรรยากาศ
สอบถามได้นะครับ ก้ามพุ่มไปแล้ว500ไปหลอดเหรอครับ
อันนี้อโกนิมาด่างนะครับ เป็นด่างขาวนะครับ ก็เป็นไม้กระแส แรงอีกต้นหนึ่งนะครับอโกนิมาด่างเนี่ย คือการแยกแยะนะครับ ความด่างเนี่ยโดยปกติสีจะเป็นอย่างนี้นะครับ โดยปกติสีเป็นนี้แต่ถ้ามีความด่างเนี่ยเขา
บางต้นก็เป็น
จะมีลักษณะความด่างออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับถึงเรียกว่าอโกนิมาด่างนะครับ ซึ่งก็กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในเวลานี้นะครับ ใครชอบก็สอบถามได้เลยนะครับ บรรยากาศร้านนะครับ ก็มีผู้ที่ให้ความสนใจ เข้ามาซื้อไปพัฒนาต่อหรือซื้อไปเลี้ยงนะครับ ลูกค้าเหล่านี้เขาก็นิยมไม้ด่างอยู่แล้วนะครับ ร้านนี้ก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพงแล้วก็ไม้เนี่ยมีการพัฒนา
ข้างล่างก็ใบเก่าใช่มันก็เลยแบบมันแก่
จากแม่พันธุ์ที่มีความสวยงามอยู่แล้วนะครับ ใครชอบก็ติดต่อได้เลยนะครับ พ่อค้าก็เป็นกันเองนะครับ พูดคุยได้นะครับ หากชื่นชอบเนี่ยติดต่อสอบถามและพูดคุยกันนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนได้ไป จะนำไปพัฒนาต่อหรือนำไปเลี้ยงเพื่อความสวยงาม ก็ได้นะครับ ว่างๆก็แวะมาชมได้นะครับ อังคารพุธพฤหัสนะครับผม ตลาดจตุจักรนะครับ โซนต้นไม้นะครับ
เขาจะแตกฝั่งตรงข้ามออกไปครับใช่ถ้าเป็น ใช่ครับเขาก็จะเป็นลำต้นขึ้นใหม่